สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้น้องจะมารีวิวจีราฟ
อันนี้คือจีราฟเลยครับเนี่ย
จีราฟสี
จีราฟ แขนขายาวมากมากโอ้แล้วมันทำอะไรได้บ้างไหนโชว์เพื่อนๆสิแล้วมันมีแสงด้วยเหรอเนี่ย วิบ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 ว้าวจีราฟ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยแขนเฮ้ย มันใช่จีราฟจริงๆไหมเนี่ยโอ้โห อาจารย์ อ้า โอ้โห แขนขายาวมากครับแล้วมันทำอะไรได้อีก
ตัวนี้
เฮ้ย
ดูนะ
ดูเฮ้ยดูเขาจะทำอะไรครับ โอ้ เย้ โอ้โหสะใจเขาจริงนะครับ งานนี้แขนขายาวยืดโอ้โห นี่มันลูฟี่หรือเปล่าเนี่ย
ชิว
ว้าแล้วยังไงต่อ โอ้โหแล้วยังไงต่อ
เปิดบ้าน
ไหนโชว์สิทำอะไรได้อีกครับ จะโชว์อะไรครับเนี่ย
จะโชว์จีราฟ
โชว์ว่า ฮะ เฮ้ย เฮ้ย จีราฟเกาะประตูได้ด้วย <laughs> จีราฟเกาะกระจกได้ด้วยครับโอ้ นี่มันไม่ใช่จีราฟแล้วแบบเนี้ยมันคือสไปเดอร์แมนหรือเปล่า โอ้โหโอ้โห โอ้โหจีราฟไต่กำแพงครับ เอาเพิ่งเคยเห็นครับจีราฟไต่กำแพง <laughs> โอ้ยโอ้ย นี่มันจีราฟจริงๆใช่ไหมเนี่ย โอ้โห
ใช่
ขอดูใกล้ๆหน่อยนะครับให้เพื่อนๆดู แล้วมันก็กระพริบกระพริบกระพริบได้ด้วยใช่ไหม ไหนๆไปกระพริบให้หน่อย ติ๊ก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 อ๋อล่วงเลย
มีไฟด้วย
มีไฟด้วยโอเค อ่ะน้องพลไปยืนข้างหน้าหน่อย แล้วบอกเพื่อนๆว่า อย่าลืม
กดติดตามกด subscribe กดอะไรนะ
กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
ให้จีราฟด้วยนะครับ
โอ้นี่มันอะไรเนี่ย จีราฟต่อสู้กันเหรอ
ใช่
โอ้ ไหนขอดูหน้าจีราฟหน่อย ขอดูหน้าจีราฟหน่อยโอ้โห นี่มันจีราฟอะไรเนี่ยตัวละเท่าไหร่ครับ
12 บาท
โอ้ขาดทุนพอดี